ສະບายดีพี่น้อง มาเฮ็ดคลิปโปรโมทอันนั้นพี่น้อง เบิ่งโรงงานพี่น้อง เฮ็ดอยู่บ่อพี่น้อง โรงงาน มาลงคลิปพี่น้อง คลิปติ๊กต็อก ยูทูบของบริษัทแอปดอกฤทธิ์เนาะ เป็นสินค้า มื้อนี้ก็สิบ่ได้กินอีกพี่น้อง ยามากินดอง <laughs> เนาะ ยาก็เอามานำ มากินดองเนาะ บ่ได้กิน จั่งซั้นมาโพสต์คลิปพี่น้อง มาเบิ่ง โพสต์คลิปลงติ๊กต็อก ติ๊กต็อกพี่น้องเนาะ จั่งซั้นมา มื้อนี้ก็พุ้นละพี่น้อง บ่ายพุ้นละ จะได้เมือตอนงายพุ้นละเนาะ มาดองลูก ดองเลิศเนาะ ก็เอากับลูกเฮา เอื้อยเขาละ น้องเขาละเอาผัว แล้วก็ได้มาเฮ็ดให้เนาะ ลูกใภ้เพิ่นอยู่กรุงเทพฯพุ้นเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งหินบักเหล็กพี่น้อง หินบักเหล็ก เห็นบ่ มาโปรโมทคลิปพี่น้อง ว่ามันเฮ็ดได้แนวใดนะพี่น้องเนาะ ถ้าว่าผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามานะพี่น้อง เข้ามาเฮ็ด เข้ามาหาเงิน มาหาเงินในออนไลน์พี่น้อง หาแนวใดก็ได้นะพี่น้องนะ แนวใดก็ได้ ถ้าว่าผู้ใดสนใจอยากเฮ็ดอยากทำก็เข้ามาพี่น้อง เห็นบ่ หินบักเหล็กพี่น้อง หินบักเหล็กเนาะ เข้ามาเฮ็ด เข้ามาชมลองเบิ่งพี่น้อง อันนี้ก็มาโพสต์บ่อนมีสัญญาณพี้ โรงงานพุ้นน่ะบ่มีสัญญาณพี่น้องเนาะ บ่มีสัญญาณ แล้วก็มาเฮ็ดอยู่พี้ เอา ถ้าเข้าเบิ่งพี่น้อง ถ้าเห็นก็กดไลค์กดแชร์ให้ได้พี่น้องเนาะ คลิปอยู่บ่ออันนี้